ไปนะ โอเคค่ะ
ร้อนไหมคะ
ร้อน
เป็นไงบ้าง
วันนี้
วันนี้ครับถือเป็นฮัลโหล1 2สวัสดีครับ ยังไงฮะ ครับผมวันนี้นะครับมาร่วมเขาเรียกว่าเปิดเทศกาลแห่งความสุขครับที่โรบินสันครับผมภายใต้แฮชแท็กที่ว่าสุขกัน Start Now ครับผม ครับ
เป็นไงคะต้นคริสต์มาสที่นี่อลังการงานสร้าง
อลังการก็พิธีเปิดอลังการมากครับเป็นวัตถุสวยงามมากเลยแล้วก็ได้ข่าวว่า ทุกที่นะครับทั่วประเทศก็จะมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันให้คนมาได้ถ่ายรูปให้คนมาเช็คอินครับผม
ก็เลยเป็นซานตาคลอสเหรอคะสีเขียว
ซานตาคลอสเป็น มาในธีมคริสต์มาสละกันนะฮะก็สีเขียวๆแดงๆครับ
และดีที่สุด
เอาไม้ลงนิดนึง
เฮ้ย ครับ
คริสต์มาสแล้วเมื่อไหร่ลงนิดนึงได้ไหม ล่าสุดเลยลงรูปกับพี่คิมอะไรอย่างเงี้ยหวานมากเลย
ผมเหรอ อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ <laughs> ก็ น้องลงเพราะว่าคิดถึงมั้งครับ
คือชดเชย
ที่เราหายไป
5 วันหรือยังไงคะ
ที่หายไปใช่เราก็พอกลับมาก็เราก็ เนี่ยกลับมาแล้วก็ใช้เวลาด้วยกันครับผมก็พากินอะไรอร่อยอร่อยหลังจากที่ผมอยู่ในป่ามาหลายวัน
เล่าถึงทริปป่าหน่อยเป็นยังไงเห็นว่าสาหัสสากรรจ์มาก
ทริปป่านะครับก็ได้ลงไปบอกว่าผมไปที่โมโกจูมานะครับผมก็เป็นทริปที่ เป็นนักสำรวจเดินเข้าไปก็เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่เขาจะไปเข้าสำรวจพอดีนะครับผมก็เลยติดต่อไปแล้วก็เขาก็ให้เราเป็นหนึ่งในนักสำรวจที่ หลังจากปิดมา2 ปีนะครับเราก็ได้เป็นทริปแรกที่เข้าไปในฐานะนักสำรวจ
คือเราเล็งที่จะไปอยากจะไปอยู่แล้ว
เล็งที่จะไปอยากไปมากๆอยู่แล้วโมโกจูเป็นที่ที่ขึ้นชื่อว่าเป็น สถานที่ที่ เดินโหดมากนะครับผมก็ไปใช้เวลาหลายวันครับก็ตั้งใจแล้วก็เตรียมตัวไปอย่างดีเพื่อทริปนี้
เห็นว่ามีน้ำตาด้วยเหรอ
มีน้ำตา <laughs> มีน้ำตาจริงๆครับผมก็ มันมีหลายอารมณ์ครับตอนนั้นอ่ะมัน ผมเอง ด้วยความที่อาจจะดูแข็งแรงแบบนี้แต่ว่า สิ่งที่เขาบอกมาคือมันโหดจริงๆอ่ะแล้วแบบ ทั้งกินทั้งนอนทั้งเดินทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันทรมานแล้วก็ด้วยความรู้สึกหลายๆอย่างที่อยู่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกที่อาจจะทำให้คนรอบข้างแบบเป็นห่วงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ไหลออกมาด้วย <laughs> มันก็เป็นความสุขบวกกับความหลายๆอย่าง
มันท้อจนอยากจะถอยเลยไหมตอนนี้
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆผมเชื่อว่าใครที่เคยไปนะก็กลับลงมาแล้วจะบอกว่าที่เนี่ยคือแบบสุดยอดจริงๆก็ขึ้นไปถึงมันก็ไม่เสียดายอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรา พิชิตโมโกจูอ่ะ ครับ
ก็เลยไม่ได้ชวนน้องคิมไปด้วยใช่ไหมคะ
ล้วนหรือเปล่า
โอ้ ไม่ได้ชวนแน่นอนครับเพราะว่ารู้เลยว่าทริปนี้เป็นทริปที่ไม่ได้ไปแบบชิลๆอ่ะทุกคนต้องเตรียมตัวไปอย่างดีครับผม
แล้วก็น้องก็ติดต่อไม่ได้ด้วย
น้องติดต่อไม่ได้ <laughs> ผมก็ พยายามจะบอกเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวขึ้นรถกระบะแล้วเดี๋ยวผมจะโทรหาอีกทีนะเดี๋ยวจะไลฟ์เดี๋ยวจะคอไปนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับอุ้ย
เออ
แล้วก็พอขึ้นรถกระบะเท่านั้นแหละเลี้ยวเข้าไปปุ๊บก็สัญญาณหายไปเลย
ติดต่อไม่ได้อยู่กี่วัน
ติดต่อไม่ได้อยู่2วันครับผม2วันพอรู้สึกว่าพอพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตรงนี้มีสัญญาณลองจะใช้โทรศัพท์ไหมอะไรเงี้ยผมก็ขึ้นมาแล้วก็โทรนะ
จริงๆเราคิดถึงหรือเราคิดถึงเขามากกว่ากัน
โหคิดถึงมากอ่ะคิดถึงไม่รู้เลยแบบ ถ้าอยากรู้นะครับตามไปดูที่ YouTube Landmark ครับ <laughs> เพราะว่าได้อัดไว้ตอนนั้นคือแบบ
จริง
อ๋อฟิลนั้น
คือทั้งความลำบากทั้งความเหนื่อยเดินขึ้นเขาแล้วก็ความคิดถึงอะมันรวมๆกันอยู่แล้วมัน
ๆค่ะ
นั่นแหละมี
จริงๆบาง moment ที่ไปอยู่ตรงนั้นนะคะเรารู้สึกไหมว่าแบบเฮ้ยถ้าคิมอยู่ด้วยก็ดีหรืออะไรยังไงมีแวบๆไหมคะ
มี moment นั้นไหม
อ๋อมี moment ว่าอยากกลับบ้าน <laughs> อยากกลับบ้านแต่กลับไม่ได้ครับในเมื่อเรามาเรามีโอกาสแล้วซึ่งโอกาสน้อยมากที่คนจะได้ไปเดินโมโกจูนะครับผมก็เราก็ต้องทำให้เต็มที่แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก
ให้เขา <laughs>
แฟนๆช่องของผมครับ
แล้วพอกลับมา
<laughs>
พอเขากลับมาน้องคิมว่าไงบ้าง
พอกลับมาน้องคิมก็ไม่ว่ายังไงครับ ก็ ดีใจผมก็ดีใจมากๆแล้วก็ นั่นแหละก็เลยใช้เวลาไปทานข้าวชดเชยกันอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ชดเชย เขาบ่นอะไรยังไงไหมคะช่วงที่ติดต่อไม่ได้เขามาบ่นทีหลังไหม
พอเขาก็มีเห็นลงว่าแบบรอพี่อยู่ 5 วันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ 5 วันแล้ว
ก็คิดถึงกันจริงๆอ่ะครับผมก็มันหายไปแล้วหลังจากที่คือแบบก่อนหน้านั้นคือเราเจอกันตลอดทุกวันติดต่อทุกวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราหายไปก็เหมือนบางสิ่งบางอย่างมันขาดไปอะไรอย่างเงี้ย
เคยหายไปนานกันขนาดนี้ไหมคะ
ไม่เคยเลยครับครั้งแรกเลยติดต่อก็ไม่ได้ลำบากมากแล้วก็พอถึงวันออกมาอีกบอกว่าจะออกมาตอนเที่ยง
ครั้งแรกเลย อืม
ปรากฏว่าได้ออกมาตอน4 โมง
เออมันผิดแผนไปหมด
เขา ผิดแผนไปหมดครับก็เลยเราก็เป็นห่วงเขาว่าเอ้ยทำไมเหมือนเขาจะคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่ออกมาสักทีจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอออกมาก็รีบโทรหา
เรียกว่ารายงานโทรหาทุกที่ที่มันมีสัญญาณอยู่ได้
โทรหาทุกที่ที่มีสัญญาณครับกรุณานะครับไปตั้งเสาบนโมโกจูนะครับผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เออซึ่ งภาพทั้งหมดที่หมากไปเดินมาก็จะทำเป็นใน YouTube ตัวเองออกมาใช่ไหม
ใช่ครับก็จริงๆเราไปครั้งนี้เราก็มีทีมงานไปถ่ายด้วยแล้วก็โชคดีมากเลยที่เจ้าหน้าที่เขาให้ไปด้วยนะครับเพราะว่า มันก็เป็นความจริงจังเหมือนกันนะเพราะว่าเข้าไปกับเจ้าหน้าที่ไปเบิกทางให้ทุกคนคือโมโกจูเนี่ยจะเริ่มเปิดประมาณวันที่1 มกรานี้นะครับผมก็ทีมผมได้ไปเปิดเส้นทางไว้แล้วก็สำรวจแล้วแล้วก็ได้ข่าวว่ามีอะไรที่ไม่เหมือนเดิมด้วยนะฮะที่โมโกจูยังไงก็ถ้าใครเป็นแฟนตัวยงของโมโกจูหรือนักเดินป่าทั้งหลายนะครับก็ลองติดตามข่าวสารกันได้นะครับ
ของหมากนี่ได้ไปในกรณีเป็นพิเศษใช่ไหมครับรอบนี้
เป็นพิเศษไหมก็ถือว่าเป็นพิเศษเพราะว่าเราก็ไปกับทีมสำรวจแผนที่เพื่อที่เขาจะทำแผนที่ใหม่เพื่อที่เขาจะวัดระดับเพื่อที่เขาจะศึกษาระบบนิเวศใหม่อะไรอย่างเงี้ยผมก็โชคดีที่แบบติดต่อไปพอดีแล้วเขาอ่ะ ด้วยการที่เขาต้องการจะโปรโมทโมโกจูด้วยเราก็เลยอ่ะตกลงกันคุณไปได้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
กลัวดราม่าไหมว่าเพราะว่าหลายๆคนเขาติดต่อจะเข้าไปแต่ว่าเขาไม่ได้เข้าไปแต่เราได้
กลัวดราม่าไหมไม่กลัวครับเพราะว่าผมติดต่ออย่างเป็นทางการจริงๆครับผมแล้วก็เราก็คุยกันแล้วก็เตรียมตัวกันอย่างดีอย่างดีจริงๆแล้วก็เข้าไปพร้อมกับนักสำรวจทุกๆคนไม่ได้เป็นไปในฐานะนักท่องเที่ยวนะก็คือเหมือนเราอ่ะเหมือนเราได้ไปแบบ อย่างที่บอกไปเบิกทางแล้วก็ไปสร้างสะพานข้ามแม่น้ำที่มันถูกตัดขาดไป2 ปีที่แล้วด้วยผมก็ไปทำไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
มีจะมีทริปต่อไปไหมคะ
ทริปต่อไปเหรอครับ ขอพักให้ขาหายปวดก่อน <laughs> ก็มีแหละมีเรื่อยๆก็จริงๆก็ชอบทางนี้อยู่แล้วครับ
มาจ๋าจับภาพจับมืออะไรเงี้ยค่ะคนบอกว่าแต่งเลยแต่งเลยอ่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้นมาก
แต่งเลยเหรอแต่ง
ลุ้นเชียร์ลุ้น
แต่งไหม
มันใกล้มากๆแล้วอะพี่แจ็ค
เชียร์
ใกล้แต่ง
<laughs> มันใกล้มากๆแล้วครับมันใกล้มากๆแล้วใช่ก็คุยกันทุกวันคุยกับผู้จัดการในรถเมื่อกี้ก็คุยกันว่าแบบ เออเอาไงดีหาเลือกดีไหมอะไรเงี้ย
คืออย่างนี้ก่อนหน้านี้ไปสัมภาษณ์น้องคิมเรื่องบ้านที่เขาใหญ่แล้วน้องคิมแอบโป๊แตกนิดนึง
อ๋อเหมือนถามว่ามันนักข่าวถามว่าเป็นเรือนหอไหมเป็นลงเสาเอก
ว่าเป็นเรือนหอ
มีข่าวออกมาว่าเป็นอย่างนี้น้องคิมบอกว่า
เรือนหอแล้วนางก็บอกว่าพี่หมากตอบว่าอะไร
น้องคิมบอกเดี๋ยวไปถามพี่หมากก่อนว่าพี่หมากตอบว่าอะไร
อ๋อ
นางบอกว่าเดี๋ยวขอไปคุยกันก่อนแล้วค่อยมาตอบใหม่ก็เลยเหมือนดูเป็นโป๊ะ
นี่ยังไม่ได้คุยกันเลยเนี่ยตอบว่าอะไรดีล่ะเนี่ย
แล้วจริงๆคือเป็นบ้านเป็นเรือนหอจริงๆหรือเปล่า
เป็นเรือนหอหรือบ้านเขาใหญ่
เป็น อันไหนอะจำไม่ได้จำไม่ได้
ทำไมเรื่องราว
ที่เขา
ไอ้ภาพที่ไปลงเสาเอกอ่ะ
เราก็มีบ้านตั้งหลายหลัง
เสาเอกโอ้ใช่ใช่
อ๋อ
ใช่
เหมือนมีชาวเน็ตเหมือน
ใช่
บ้านใครนะเอ๊ะนึกไม่ออกนึกไม่ออก
สรุปหมากคนนี้หมากไม่โป๊ะ
นึกไม่ออกเลย
แต่ไม่ตอบ
ครับก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันนะ
แต่เมื่อสักครู่บอกว่าคุยทุกวันเลยจริงๆ
คุยเรื่องอื่น
คุยเรื่องงานแต่งทุกวัน
คุยเรื่องงานก็คุยทุกวันเลยครับคุยใช่เนี่ยถามพี่แพรก็ได้เมื่อกี้ก็คุยกันมาในรถ
โอ้โห
ครับผม
ก็คือเตรียมสบายแล้ว
ก็เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
อย่างนี้น้องคิมต้องสวยทุกวันเลย
ต้อง standby รอ
<laughs> เขาก็สวยทุกวันอยู่แล้วครับ
แต่คิมก็บอกว่าไม่ต้องคิดหนักใช่ไหมแบบ
ไม่ต้องคิดเยอะเหรอ
ไม่เขาบอกว่าไม่ต้องเอาอารมณ์มากเอาแค่แบบความ
แผนเนี่ย
ใช
รู้สึก
่
แหมเขาก็พูดอย่างนี้แหละเขาก็ต้องการแหละเรารู้
เรารู้ใช่ไหม
หมากเต็มจุดพลุไหมคะจะ
เรารู้สไตล์เขา
พลุพลุ
<laughs> โอ้โหก็ถ้ามีก็ดีครับก็อยากให้สวยงามครับผม
ตอนไหนเซอร์ไพรส์คะ
ไม่นานแหละไม่นานไม่นานไม่นานไม่น่านาน
พรุ่งนี้
เดี๋ยวกำลังผมก็
กำลังคิดแผนการอยู่
ดูจังหวะแหละ อืมใช่
จริงๆมันมีแผนในหัวมีสถานที่ในหัวเหรอใช่ไหม
ก็มีครับมี
เห็นตอนแรกบอกว่าจะไปทริปสวิต
เนี่ยเขาก็รู้หมดแล้วเนี่ย
เออเพราะว่าที่ไปทะเลอะคิมก็บอกว่าเขามีแวบขึ้นมานะ
เขาแอบคิดเหมือน
แวบใช่ไหม
ว่าเขาจะต้องโดนขอแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
กัน
ให้ตื่นเต้นไปงั้นแหละ
ซ้อมซ้อม
นั่นแหละซ้อมซ้อมครับผมก็เราก็ดูจังหวะดูอารมณ์เขาด้วยอะไรเงี้ยดูทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน
เห็น ตอนแรก
perfect ฮะ
มีแผนว่าจะไปสวิตกัน
มี plan ครับผมก็ อยากไปต่างประเทศอยากไปเหมือนกันเพราะว่าเราก็ปิดมานานอะเนาะก็แต่เดี๋ยวดูก่อนทุกอย่างก็ยังไม่ได้จองยังไม่ได้อะไรแต่ว่า ก็มีแผนอยู่ในหัวแล้วฮะ
หนึ่งในนั้นคือแผน
เอ๊ะ
ไม่บอกไม่หลุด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 
พี่ไม่บอกพี่ไม่บอกคิด
<laughs> ไม่บอก
เออเราจะช่วยกันเราจะช่วยกันกำไว้กำไว้
โอเคเหรอ
คือจริงๆได้คุยกับน้องคิมไหมคะว่าแบบแบบ ไม่ได้คุยรายละเอียดเลยเนาะแบบ
ไม่ได้คุยคุยเยอะเดี๋ยวเขาก็รู้สิ <laughs> ใช่ไหมเราก็คิดอยู่คิดอยู่คนเดียวคิดอยู่ในหัวเนี่ยครับ
ค่ะเร็วๆนี้เนาะสรุป
อืม ไม่นานเร็วๆนี้เร็วๆนี้
ลุ้นต่อไป
กลางปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เร็วๆนี้ <laughs> เออนั่นสิก็ยังไงดีอ่ะ
อ่ะ แล้วต้องติดนะ
ต้องพกไหม
ติด
ติดใช่ไหม
ใช่ใช่
อย่ามาปล้นผมนะ
อย่าปล้นผมนะ
เออฮะ ตอนนี้
เอามาทำ
น้องไม่ได้มาด้วย <laughs> ครับผม
แต่แฟนคลับแบบฟินไปเลยนะคะถ้าได้ยินสัมภาษณ์นี้แบบหลายคนก็ลุ้นอะไรเงี้ย MK อะไร
อ๋อ เราอยากมากๆอ่ะเราต้องบอกเนี้ยเราอยากมากๆเราก็รอจังหวะที่มันดีที่สุด perfect ที่สุดแหละอย่างที่เคยบอกไปทุกๆครั้งครับผมซึ่งมันก็เป็นจังหวะของมันเราก็ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จริงๆอ่าเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันเราก็ตั้งใจไว้แล้วคนเนี้ยคนเดียวเท่านั้น
ค่ะ แฟนคลับ
มีนัดแนะกับครอบครัวไปเลยไหม
ปัง
ฮะ
นัดแนะกับครอบครัวบ้างแล้วมั้ย
นัดแนะกับครอบครัวไหมเขาผมว่าด้วยความรู้สึกแล้วเขาก็คงคิดเหมือนกันว่าแบบต้องเป็นเร็วๆนี้แหละอืม
ถึงว่าคิมสวยขึ้น ออร่ามา
อ๋อมาแล้วมาแล้วใช่ไหม
บิว
บิวบิว
<laughs> มาแล้วโอเค <laughs> โอเคโอเค
เอออ่ะเนาะ
ครับ
โอเคนะ
ขอถามละครได้ไหมคะ
ได้ครับ
เห็นว่าจะเริ่มเปิดเริ่มทำงานเรื่องใหม่แล้ว
อ๋อใช่ครับละครเรื่องใหม่ก็ใกล้จะ เขาเรียกว่าอะไรใกล้จะมารวมทีมกันละนะฮะก็เปิดกล้องจริงๆก็มกราครับผมแต่ว่ามีแผนช่วงนี้ก็คือ ไป read through workshop ครับผมกับทีมงานกับนักแสดงครับผม
ได้เจอกับโบหรือยัง
ยังไม่ได้เจอเลยครับครับใช่
ตื่นเต้นไหมแบบจะได้ร่วมงานกับนางเอกยุคใหม่เลย
โอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นก็ดูผลงานเขาอยู่ครับหนองผักขยงครับผมก็น่ารักดีน่ารักดีแต่เรื่องนี้เขาต้องพลิก character เลยนะ ลองดูรอติดตามครับ
ก็คือไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
แต่ ไม่เคยร่วมงาน
ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยใช่ใช่
จะได้เห็นเคมีใหม่
เคมีใหม่ๆแล้วก็ character ใหม่ๆของผมเองด้วย character ใหม่ๆของ น้องโบด้วยนะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยท้าทายมาก ผมอ่านบทแล้วแบบโอ้โหโบ สุดยอดนะ
เหมือนเชื่อว่าหมากน่าจะแบบได้เคมีใหม่กับเพราะว่าเหมือนหมากเหมือนเล่นกับใครก็แบบโดนจับจิ้นแบบกับนางเอกเกือบจะทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยทั้งกับย่ากับมิวกับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้ผมก็พยายามทำให้คนรู้สึกแบบนั้นแหละครับ เพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเราที่ทำให้คน อินตามไปกับละครอะเนาะแต่เฉพาะในจอนะครับผม <laughs> นะฮะ
พอกันเลยเนาะ
เดี๋ยวคิดคนอื่นคิดไปเรื่อยอีกนะฮะ
แต่การันตีว่าเรื่องนี้สนุก
เรื่องนี้บทสนุกมากๆ แล้วก็เราเนี่ยพักห่างหายไปนานนะฮะหลังจากเกมล่าทรชนผมก็ปิดกล้องไปนานแล้วผมก็ตอนนี้ก็อยากทำการแสดงมากๆใช่
ทำงานกับเธอ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ